สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้หมวยจะมาแบบเร็วๆนะคะ วันนี้มาแป๊บเดียวค่ะ มาทำน้ำยาขนมจีนโชว์เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เป็นน้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทิปลาช่อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่ตีนไก่กับลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาตักราดโชว์กันเลยค่ะ เลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินกับหมวยนะคะ นี่นะคะ มากินกับผักเยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้เป็นยอดมะตูมนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ใบแมงลักนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ กับน้ำยาขนมจีน น้ำยากะทินะคะ นี่ค่ะ มากินกันด้วยกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น้ำยาขนมจีนยั่วๆเลยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ